จึก จึก จึก
อ่ะมา
อ่ะ
สวัสดี
หนึ่งสองสาม
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับนะ
ค่ะ
ะ
ฮะ ตอนนี้
อ่า
นะฮะเราก็รับทราบข่าวนะจากคลิปช่องย่าชิกกอกแล้วนะฮะ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
สุขภาพของย่าเนาะนะฮะก็นะฮะพวกเราในนามของ
อ่าจ้า เอามาเสือขึ้นมาเสือจะตก
นะสมาชิกบ้านสามหลังนะฮะครัวไทยทุ่งนะครับก็
เตียงแล้ว อืม
นะอยากจะมานะ พูดคุยนะจะเรียกว่าสัมภาษณ์เลยนะเรียกว่าพูดคุยกับย่าเนาะว่านะล่าสุดนะที่ไปหาหมอมานะคุณหมอว่าอย่างไรบ้างเนาะนะครับ
ค่ะก็ไปเดินทางไปหาหมอ
ครับ
เราเข้าไปตรวจ หมอก็นัดผ่าตัด
อืม
วันที่สิบหกเดือนหน้า
สิบหกกรกฎาคม
สิบหกกรกฎาคมเดือนหน้าพอดีได้วันนั้นนัด
อืม
เขาลงคิวไว้ให้ แต่เราต้องเดินทางไปตั้งแต่วันที่สิบสี่สิบห้านี่คือไปนอนไปโรงพยาบาลไปแต่เช้าไปจองห้องนอนสิบหกก็คือผ่าตัด
อ๋อ
ค่ะ
คือสิบห้านี้ไปนอนรอที่ที่โรงพยาบาลแล้วอันนี้โรงพยาบาลอะไรครับย่า
ที่โรงพยาบาล มุกดาหาร
อยู่ในเมือง
โรงพยาบาลจังหวัด
โรงพยาบาลเอ่อประจำจังหวัด
ประจำจังหวัดมุกดาหารเพราะว่าย่าเป็นคนมุกดาหารแล้วก็เลยมีสิทธิ์ที่นู่น
อืม ครับ
แล้วก็เลยก็เลยไปรักษาที่นู่น แต่อยู่
แล้วเขายังไงเขาให้ผ่าตัดเลยเขาตรวจเจออะไรก็ถึงให้ผ่าตัด
อยู่กกอก มันเป็นก้อนและมันเป็นก้อนมันเป็นริดสีดวงมันเป็นเรื้อรังแล้วมันหลายปีแล้วมันก้อนก้อนแล้วมันโตมันอักเสบแล้วมันมันไม่หายหมอต้องว่าหมอต้องหมอบอกว่าต้องตัดออก ถ้าไม่ตัดออกมันก็จะมันไม่ยุบกินยามา
อืม
เดือนหนึ่งแล้วแต่มันไม่ยุบ
อืม
แล้วมันอักเสบตลอด แล้วก็ย่าก็ปวดตลอด
อืม
เวลาเราถ่ายแบบ
มันก็จะเลือดออก
อ่า เวลาเราถ่ายเหลวก็ดีหน่อย
อื ม
แต่เวลาเราถ้าเราถ่ายแข็งมันก็จะเจ็บใช่ไหมอะ
เจ็บแล้วก็เลือดจะออกเวลามันอักเสบเลือดออก
เวลาเดินมันก็จะ
ใช่มันก็จะเคืองมันก็ไม่จะไม่ปกติ
อืม อืม
แล้วหมอตรวจแล้วว่ามันโตแล้วต้องตัด
อืม
อืม
แล้วทำไมคิวมันนานขนาดนั้นเท่ากับว่าเกือบเดือนเลยเนาะคิวอะ
อืม
คิวมันไม่ว่างคุณหมอเขาบอกว่าคิวมันไปเรื่อยๆว่างวันที่สิบหกเดือนหน้าก็เลยนัด
อ๋อ
ผ่าแต่ว่าย่าก็ทำงานได้ปกติแต่แต่ของกินเราอย่าไปกิน
ครับ คือ
ของแสลง
สิ่งที่เขาให้ระมัดระวังที่สุดเลยคือเรื่องของการกิน
กิน
อืม
อืม
ของหมักของดองหน่อไม้นี่ห้าม
ของหมักอันนี้ก็ฝาก
แล้วก็
เตือนภัยเนาะไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะใครที่
อืม
นะมีความเสี่ยงนะฮะในการรับประทานอาหารเหล่านี้นะฮะก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะเป็นได้เนาะเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะฮะ
อืม จ้ะ
ของหมักของดอง
ค่ะก็กินของ
ปลาร้าได้ไหม
ไม่ได้
ปลาร้าก็ไม่ได้เลย
อืมไม่ได้เลย
อื
แล้วก็กินได้ของอ่อนๆตอนนี้ให้กินของอ่อนๆไปก่อนเดือนนี้ทั้งเดือนเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้าจนถึงวัน
ม
ห้ามกินข้าว
ผ่าตัดหมอให้
อ๋อคือตั้งแต่
เหนียว
กินอ่อน
ตอนนี้ไปจนถึงวันผ่าตัดเนี่ย
ต้องกินของอ่อน
อ๋อ
จ้ะ
อืม
ข้าวเหนียวนี่ไม่ให้กินเลย
อืมห้ามห้ามไม่ห้ามแต่ว่าไม่ให้กินเยอะให้กินข้าวเจ้า
ห้ามไหมไม่ห้าม อ๋อ
ส่วนมากแล้วก็กินของอ่อน กินของอ่อนๆบอกคุณหมอมา
ไปเก็บ เก็บมะละกอไปบ่มกินแทนข้าว
ใช่อันนี้ก็ดีนะอย่าง
ดี
มันถ่ายคล่องไง
มะละกอเนี่ยถือว่าเป็นผลไม้ที่ดีมากเนาะใครที่เคยทานมะละกอจะรู้ว่าเออพอ
มันถ่าย
ถ่ายดี
ทานเสร็จปุ๊บมันจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ดีนะครับ
ใช่ เพราะว่าเราก็เป็นหลายปีแล้วเยอะหลายปี
ประมาณกี่ปีอะคำว่าหลายปีของย่าเนี่ย
อืม
เริ่มเริ่มรู้สึกตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้เริ่มเริ่มเริ่มรู้สึกตั้งแต่ สิบปีที่แล้วประคับประคองมา
ป่า
อ๋อ
ต้องหาหมอเรื่อยๆก็ประมาณห้าห้าสิบหกแล้ว
ตอนนี้ย่าเท่าไหร่ ห้าสิบหกก็เป็นมาตั้งแต่สี่สิบหก
ใช่ตั้งแต่เริ่มแล้ว
อืม
เป็นมาเยอะยาวนานแล้วรักษาไปรักษาไปกินไปตอนที่ย่าไปนอนที่โรงพยาบาลมุกก็ มันมันจะมีติ่งออกที่ลำไส้แล้วก็หมอก็ไปตรวจว่ากลัวเป็นมะเร็งแต่หมอก็ไปตรวจก็ไม่เจอไม่ใช่
อืม อ๋อก็คือเอาเอาไปตรวจแล้วไม่มีเชื้อมะเร็ง
ไม่มี
ครับเออโชคดีไปนะคือเป็นแค่ริดสีดวง
ค่ะ ค่ะ จ้า
ครับแล้วเวลาแบบสมมุติว่ามันเป็นแบบเป็นเยอะๆช่วงที่เรารู้สึกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วมันเป็นยังไง
อืม
อืม
มันปวดมันปวด
อาการ มันก็คือปวดเลย
ปวด ปวดแล้วก็
แบบเราเดินเหมือนอะไรมาค้ำก้นใช่ไหมมันเหมือนอะไรมาอุด
แล้วก็ต้องรีบไปหาหมอ ใช่ ใช่มันอุดอุดอุดไว้เลยถ่ายยาก
ก้นอุดไว้ใช่ไหม แล้วพอเราจะถ่ายเราก็กลัวนะคน
ถ่ายยากนะ
อืม
ที่ดวงจริงๆนะ
ใช่ มันออกมันออกมา
ยาตอนเป็นแรกๆอ่ะเราเรารักษาตัวเองยังไงหมายถึงว่าเห็นบางคนเขาบอกว่า อ่าให้กินยาต้มยาสมุนไพรอะไรเงี้ย
กินยา กินมาหมดแล้วแต่มี
อ๋อ
มี เอฟ ซี แนะนำให้ กินต้มหัวไชเท้า
อืม
เดี๋ยวย่าจะไปเอา
ทำน้ำซุปอะไร
นั่นแหละที่เสือเคยเล่าให้เสือให้ย่าฟังตอนนั้นอ่ะไปอ่านเจอเขาบอกว่าให้กินกินหัวไชเท้าต้ม
นั่นแหละ ใช่ย่าย่าจะไปเอานี่แหละไปซื้อหัวไชเท้ามาต้มดู
อืม
ต้มแบบต้มจิ้มน้ำพริกต้มอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่
ต้มกินน้ำ
คือกินทั้งน้ำเลยอ่ะกินทั้งน้ำกินทั้งกากอะไรเงี้ยกินได้หมดเลยกินหมดเลย
อืม อยากกินหมดเลยเดี๋ยวย่าไปตลาดวันนี้จะไปซื้อมา
อืม
ไปตลาดแล้วไปซื้อเมื่อวานก็ไม่ได้เข้าตลาด
แต่แต่มี เอฟ ซี คนหนึ่งนะบอกว่าให้เอาหัวไชเท้าสดปอกล้างสะอาดแล้วมาขูด
อืม
เออขูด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 ใส่ผ้าขาวบางอ่ะแล้วก็บิดเอาแต่น้ำแล้วก็กินกับน้ำผึ้ง โดยที่ไม่ต้องต้มเขาบอกว่าคือต้มก็ได้แต่ว่า
อ๋อ ไม่ต้องต้มเนาะ
มันมันจะเสียไอ
โอ้เรากินแบบนั้นเลยกินกับน้ำผึ้งเลย
อ่ามันจะเขาเรียกว่าอะไรนะเสียมันมันจะเสียรสเอ่อ สารสารของมันอ่ะ
อ๋อ
อ๋อถ้าเรา
อ๋
เออ
ต้มเลยมันก็จะ
อ
ไปกับการต้ม
มันก็จะเสียไปอีกถ้าเรากิน
อ๋อ
อ่า
แบบนั้นสารมันก็จะ
อ่ามาสารมันก็
แบบ
อ๋อแล้วแล้วลองดูว่าน้ำผึ้งย่าก็มีอยู่ในบ้าน
จะได้เต็มเต็ม อ่าใช่
อืมอืม
ก็คือเนี่ยน้ำผึ้งกับอ่าหัวไชเท้านะ
อืม
ขูดขูดเนาะ
อืมขูดเอาน้ำสดๆเนาะนะอันนี้ก็นะ
จ้ะ
เอฟ ซี บอกพี่เสือมาเหมือนกันเนาะก็
จ้ะ
นะลองดูนะคุณผู้ชมนะอืมนะครับคือต้มก็ดีนะฮะมันจะทำให้กินง่ายแต่ถ้ากินสดอาจจะกินยากนิดนึงนะเขาก็เขาก็มีเทคนิคก็คือให้ใส่น้ำผึ้งเพิ่มเข้ามา
ลองดู เดี๋ยวย่าก็จะไปตลาดแล้วไปซื้อซื้อที่นี่
อืม
จ้ะ
ครับ แล้ว ทางที่บ้านอะว่ายังไงตอนนี้เขา คุยกันยังไงใครจะเป็นคนเฝ้าใครจะไปดูแลอะไรยังไง
ก็คงจะเป็นแอนเอไปส่งแอนเฝ้าแอนก็คงจะลา
อ๋อถ้าเป็นช่วงนั้นแอดมินแอน
แอดมินแอน
ย่ามีลูกสาวกี่คน
คนเดียว
ก็คือแอน
แอน
อืม
ลูกชายคนหนึ่งลูกสาวคนหนึ่ง ก็พ่ออาชีพก็จะไปส่งที่โรงพยาบาลแล้วก็จะอยู่กับแอนสองคน
อืมอืม
จนกว่าผ่าตัดเสร็จแล้วก็ให้พ่ออาชีพไปรับ
อืม
ถ้าหมอให้ออกจากโรงพยาบาลก็ไปรับมา
ครับ
เพราะมันไกลมันไป
แปดสิบกว่าเนาะเกือบเก้าสิบนะจากบ้านอ่ะ
ใช่เก้าสิบเอ็ดกิโล
อืม
อืม
จากกกอกไปมุกดาหารเก้าสิบเอ็ดโล
ครับ
ไกลมันเป็นจังหวัดที่ไกลบ้านมาก
พูดถึงริดสีดวงเนี่ยเป็นภัยใกล้ตัวนะทุกคนนะ
ทุกคนมีสิทธิ์เป็น
ของอยู่ของกินใช่
ทุกคนมีสิทธิ์เป็น
อืม ครับ เรื่องกินเนี่ยสำคัญนี่แหละนะครับ
จ้ะ
อืม
การกินการอยู่
นี่แหละ ไปกินเนื้อย่างอะไรย่าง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 เนี่ยมันย่อยยากนะพอเราถึงไม่ค่อยอยากจะกินเนี่ย
ใช่เห็นเห็นไหมเนื้อย่างย่าจะเลือกกินแต่ปลากับผัก
อ่าเวลาไปกินหมูกระทะย่าก็จะกินแต่ปลากับผัก
อ่าปลาปลากับผักปลากับผักย่าจะเลือกกินแบบนี้ย่าจะไม่
อืม
แล้วก็มีคนชวนไปเราก็ไม่ค่อยไปเนาะ
กินเนื้อกินอะไร
อืม
จริงๆ
กินกินน้ำกินอะไรมันกินน้ำกินปลานี่แหละ ก็แล้วเขาเขาก็บอกว่าป้าย่าทำไมชอบปลาชอบปลาคือมันเรานี่แหละ
อืม
ชอบปลาที่เรานี่แหละ
แล้ว แล้วเรานี่ย่าต้องกินยาอะไร
อืม
ยาเอ่อยาอะไรบ้างที่กินอยู่ตอนนี้ยังกินอยู่ไหม
ตอนนี้งดแล้วหมอไม่ให้กินเลยเดือนนี้ใช่จนกว่าผ่าตัด
อ้าวเหรอ อ๋อ
หมอไม่ให้กินอะไรเลย หมองดงดยา
ให้งดยาทั้งหมดที่เคยกินก่อนหน้านี้หมดเลย
หมดเลย
อ๋อก็คือรับประทานอาหารปกติของเราไปดูแลตัวเองปกติอ่อน
เท่าจะ ปกติอาหารอ่อน อย่าไปกินที่ผิด เมื่อวานนี้ก็อดไม่ได้กินข้าวจี่
ๆเห็นไหมเห็นข้าวจีแล้วก็อยาก
เออ
ก็กินแค่ครึ่งหนึ่งกิน
กินน้ำเต้าหู้กินน้ำเต้าหู้กินน้ำเต้าหู้ไว้
กินพอให้หายอยากไงย่าอยากกินหมดอันกินแค่ครึ่งอันอ่ะโอ้ยอยากกินอยากกินอ่ะสักหน่อยนะบางทีมันก็ห้ามใจไม่ได้เนาะ
อืม อืม นั่นแหละ อืม
อ่ะย่าถ้าอย่างนั้น ย่าเคยรู้ไหมว่าบรรพบุรุษเราหรือว่าญาติพี่น้องเราก่อนหน้านี้มีใครเคยเป็นไหม
ก็ไม่รู้แต่ว่าแม่ไม่แม่แม่
มันไม่ได้เป็นกรรมพันธุ์นะเสือ
เผื่อไงเผื่อ
ก็แม่ก็มะเร็งพ่อก็มะเร็งนะย่านะพ่อมะเร็งปอดแม่มะเร็งสมอง
เออ
อ๋อ
อืม
โอ้โหได้รับเต็มๆเลยนี่มันเลย
นี่แหละย่าถึงโก
มะเร็งปอดมะเร็งสมองโอ้
ใช่ สมองก็ไม่พ่อเป็นมะเร็งปอดแต่แม่เป็นมะเร็งสมอง
อืม
ก็นี่แหละ
พ่อเป็น
อืม
ย่าถึงกลัว
ไม่พ่อเป็นมะเร็งปอดพ่ออะไรดูดบุหรี่ใช่ไหม
ดูดอยู่แต่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนเขาจะสูบยาแบบยาทอน่ะเนาะ ยากระทอ
อ๋อยายาสูบม้วนน่ะเหรอ
ยาสูบม้วนยากระทอแล้วก็ห่ำใส่ ใบตองแห้ง
พูดถึงมะเร็ง
อืม
แต่เขาสูบมา
มันเป็นได้ทุกส่วนเหมือนกันนะ
ใช่
แต่ตอนช่วงนี้มะเร็งเยอะ
แต่มะเร็งเนี่ยมันจะเป็นกรรมพันธุ์นะ
อืมเขาบอกว่ากรรมพันธุ์แต่ตอนนี้ไม่มีกรรมพันธุ์แล้วเยอะมากมะเร็ง
ใช่ เออกลายเป็นว่าตอนนี้โรคทุกโรคเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์เป็นหมดเนาะ
อืม
นะฮะ
อืม
มันขึ้นอยู่กับนะ
การกิน
การกิน
เนี่ย
อากาศ
อากาศ
อากาศอาหารการกินการนะดำรงชีพของเราเนาะมันมีความเสี่ยง
มีโรงงานหนึ่งโรงงานหนึ่งอะที่ที่ที่อยู่กรุงเทพอะ
อืม
ไม่สบายสบายไปเป็นมะเร็งหมดเกี่ยวกับเพือกอ่าเจีย
อืม เขาอยู่กับ
เกี่ยวโรงเหล็ก
ใครอยู่กับสารที่มีความเสี่ยงอะเนาะอืม
ใช่ที่จุ่มลงไปมันจะฟูขึ้นมาน่ะ
อืม
อืม
ไม่สบายปุ๊บเป็นมะเร็งไม่สบายปุ๊บเป็นมะเร็งมะเร็งทั้งนั้นเลย
อื
อืม
ม
มะเร็งทั้งนั้น
อืมเนาะนะไม่เกี่ยวกับกรรมพันธุ์แล้วเดี๋ยวนี้นะคุณผู้ชมนะ
ใช่เดี๋ยวนี้มันไม่เกี่ยวกับสายเลือดแล้วนะ
เป็นไปได้หมดนะนะครับอืมนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะบางทีคนที่เป็นอ่าอะไรที่มีสิทธิ์จากจากการอ่ามีพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นแล้วถ้าดูแลตัวเองดีๆ
อืม ใช่
นะเราก็อาจจะไม่เป็นก็เป็นได้เนาะนะเหมือนพี่เสือเนี่ยคุณยายก็มะเร็งนะคุณแม่ก็มะเร็งนะ
อืม
พี่เสือก็พยายามที่จะดูแลตัวเองดีๆนะจะได้อ่าไม่ต้องรับช่วง
<laughs>
นะครับอ่ะก็ฝากทุกท่านนะฮะ
ค่ะ
ให้กำลังใจย่าเนาะนะระหว่างนี้เนาะนะฮะ
ค่ะ
อืม
ดูคลิปให้กำลังใจติดด่านดูไลฟ์สดนะฮะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเพราะว่าเดี๋ยวพอช่วงผ่าตัดย่าอาจจะไม่ได้ทำคลิปนะฮะหรืออาจจะมี
อืม
ได้น้อย
แอนทำให้วันละคลิป <laughs> อัปเดตอัปเดตอาการนะฮะ
ใช่
โอเคนะฮะก็ส่งกำลังใจให้ย่าเนาะนะทุกคนนะครับให้ย่านะฮะแข็งแรงนะครับหลังผ่าตัดก็ให้หายไวๆเป็นปิดทิ้งเร็วๆเนาะนะครับ
ค่ะขอบ ค่ะขอบคุณขอบคุณเพื่อน
คิดเยอะไหมเนี่ย ไม่ได้คิดใช่ไหม
กลัวพักยาวคิดอยู่กลัวกลัวว่า
คิดไหมคิดนิดหน่อย อ๋อเดี๋ยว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 กลัวพักยาวกลัวไม่ได้รำหรือเปล่า
กลัวพักยาวกลัวไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ยาว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเวลาให้นะ
กลัวกลัวที่สุดก็คือกลัวพักยาว
เออ กลัวพักยาว
โอเคสิบครึ่งแล้วอ่ะขอบคุณทุกท่านที่
ค่ะ
คลิปนี้
รับชมนะคร
ขอบคุณค่ะ
ก็
ับ
อ่ะมา
ขอบคุณ เอฟซี ทุกท่านและขอบคุณเสือขอบคุณป้าไทยบ้านที่
จ้ะ
เป็นห่วงย่านะค
ค่ะ
ครับย่าหายไวๆแข็งแรงไวๆครับ
ะขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็โรคนี้ผ่าตัดมันก็หายนะคะอืมอ่ะจบคลิป
อืม จึก จึก